สวัสดีครับผมทำ Expert Online นะครับผมจากเพจทำ Expert Online นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีนะครับผม ดาวน์โหลดนะครับคลิปจาก Facebook นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเจอคลิปใน Facebook ใช่ไหมครับเราไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ นะครับผมอย่างเงี้ยผมเจอคลิปเนี้ย ผมจะอันนี้เป็นถ่ายทอดสดแบบนึงนะของผมดีกว่า ผมอยากจะดาวน์โหลดคลิปนี้นะครับเก็บเอาไว้ ช้าเหลือเกินแบบนะ ผมจะดาวน์โหลดคลิปนี้ไปลง YouTube นะครับ อย่างนี้นะครับ จะดาวน์โหลดคลิปนี้ถ้าเราคลิกขวานะครับมันก็จะไม่มีให้เราดาวน์โหลดเห็นไหมครับมีแต่คอป กับ กับ กับเอ่อเรียก ยู อาร์ แอล นะครับเห็นไหม คลิกขวานะ มันก็ขึ้นมาไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับแต่เราอยากจะได้คลิปนี้เราทำยังไงนะครับผมวันนี้ครับผมมีคำตอบนะครับ ผมมีคำตอบมาให้คุณนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ปิดเสียงก่อน นะครับเริ่มแรกเลยนะครับให้เรานะครับ เข้ามาคลิกตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นเวลาที่เรา นั่นเองนะครับผม ให้เราคลิกไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมันจะ เป็นอันนี้คือเป็นเวลาที่เราโพสจริงๆนะครับ นี่นะเราคลิกตรงนี้นะเมื่อวานนี้นะครับเราคลิกปุ๊บ โอเคจากนั้นมันจะเป็นที่อยู่นะครับมันจะเป็นที่อยู่ของคลิปนะครับผม อย่างเงี้ยเรากดนี้ก็ยังโหลดไม่ได้ใช่ไหมครับไม่มีให้ดาวน์โหลด ให้เรานะครับเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เป็นตัว M นะครับ ไม่ใช่ นะครับเป็นตัว M นะครับจากนั้นกด Enter ครับ โอเคกด Enter เสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็นภาพนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เราลองเล่นหนึ่งทีนะครับ และเราคลิกขวา เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่าบันทึกวิดีโอเป็นนะครับนั่นคือคุณมาถูกทางแล้วให้คุณนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ จะให้ ไปอยู่ในได้ไหนแล้วก็แล้วแต่เรานะครับผมแป๊บนึงนะ โอเคครับให้เรา เซฟนะครับ มันจะเป็นไฟล์เมื่อกี้มันเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับผมมันจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ปิดเสียงก่อนเว้ย โอเคนะครับมันจะขึ้นตรงนี้ครับร้านแรกในชีวิตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตรงนี้ไปตัดลงใน YouTube นะครับผม สักแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันโหลดเสร็จก่อนนะครับผม ก็เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่มาจาก เฟซมาจากเอ่อ Facebook นะครับผมลองทำดูนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ถามเข้ามาใน inbox ได้นะครับผมเดี๋ยวมีเวลาจะตอบให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ฝากเพจ กับเพจ เปิดออนไลน์นะครับผมกำลังงงว่า เมื่อกี้ที่พูดไปนี่คือ วันได้ยินหรือเปล่า ฮัลโหลไม่ได้ยินแน่เลย อัดใหม่